สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปุ้มนะคะ จะมาสอนเรื่องคำนามค่ะ เราไปดูความหมายกันเลยนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ หรืออาการต่างๆ ค่ะ เราสามารถแบ่งลักษณะคำนามได้2ชนิดนะคะ คือ 1. คำนามไม่ชี้เฉพาะ 2. คำนามชี้เฉพาะค่ะ คำนามจะทำหน้าที่ในประโยคได้หลายหน้าที่นะคะ 1. เป็นประธานในประโยคก็ได้ค่ะ เช่น ตำรวจจับผู้ร้าย ปลาว่ายน้ำ แมวจับหนู เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าตำรวจ ปลา แมว จะอยู่หน้าสุดของประโยค เราเรียกเป็นประธานของประโยคนะคะ คำนามทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคก็ได้ค่ะ เช่น แมวจับหนู พ่อกินข้าว อ้ำเตะฟุตบอล นักเรียนสังเกตนะคะ มีคำตัวสีดำๆตรงนี้ หมายถึงทำหน้าที่คำเป็นกรรมนะคะ ของประโยค คำว่าหนู คำว่าข้าว คำว่าฟุตบอลค่ะ ชนิดแรกนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ ใช้เรียกชื่อคนทั่วไปค่ะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น เราเรียกว่า ชาวนา นกยูง โรงเรียน โต๊ะ เตียง อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราเรียกรอบๆตัวเราเนี่ย เรียกว่าคำนามหมดเลย ชนิดที่2นะคะ คือคำนามชี้เฉพาะ คำนามชี้เฉพาะนั้นจะเป็นการเรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ที่มีเพียงสิ่งเดียวค่ะ เช่น ดวงอาทิตย์ ธงไตรรงค์ วัดอรุณราชวราราม หรือโรงเรียนวัดลานคา ชื่อคนก็ได้นะคะ เช่นครูปุ้มเนี่ย ชื่อว่าปวีณานะคะ ก็จะเป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะ คือใช้เรียกชื่อเฉพาะคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะครูปุ้มก็จะนำเกมมาให้เด็กๆลองฝึกเชาวน์ปัญญาดูนะคะ ปริศนาคำนามค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยนะคะ แยกชนิดของคำนามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เอากระดาษสมุดมาจดก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ลองทำดูนะคะ ลองนำคำที่อยู่ในกรอบสีเขียวนะคะ ลองมาแยกชนิดของคำนามที่มี2ลักษณะให้ครูปุ้มหน่อยนะคะว่าคำไหนบ้างเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ และคำไหนบ้างที่เป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะ เสร็จกันยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูปุ้มจะพาไปดูเฉลยค่ะ ว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่า นี่ค่ะคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ ได้แก่ ส้มโอ ละคร รถยนต์ สุนัข ธนบัตร ส่วนคำนามชี้เฉพาะนะคะ วัดพลับ ภูเก็ต สนามบินดอนเมือง ทศกัณฐ์ ภูกระดึง เข้าใจหรือยังคะว่าคำนามชี้เฉพาะกับไม่ชี้เฉพาะแตกต่างกันอย่างไร สรุปง่ายๆก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะ คือคำนามที่เราใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยมีคำอยู่มากมายที่นำมาใช้ ส่วนคำนามชี้เฉพาะคือใช้เรียกชื่อสถานที่ก็ได้ เช่นวัดพลับ วัดลันคา วัดบ้านหมี่ หรือแม้กระทั่งชื่อจังหวัด เห็นไหมคะ มีคำว่าภูเก็ตนะคะ มีชื่อของสนามบินดอนเมืองนะคะ มีชื่อตัวละครในรามเกียรติ์นะคะ มีชื่อสถานที่ท่องเที่ยวคือภูกระดึงนะคะ วันนี้ครูพุ่มขอจบการสอนเรื่องคำนามเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณสื่อสร้างสรรค์จากเพจครูพีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ